สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับคนส่องไพรกับผมพีรชัยวงศ์เลิศครับวันนี้พบกันเช่นเคยครับ วันนี้ขอนำท่านผู้ชมนะครับมาพบกับคุณตาบุญมีและก็คุณยายจิตราเจริญพรนะครับที่บ้านยางน้อย นะครับตำบลไผ่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ แน่นอนครับพระเอกในท้องเรื่องนี่คือครับ สุนัขพันธุ์พิทบูลนะครับชื่อเจ้าข้าวเหนียวนะครับซึ่งนอนอยู่กับคุณตาคุณยายอยู่นี่นะครับ จากที่เจ้า ข้าวเหนียวเนี่ยนะครับไปกัดวัวชาวบ้านแล้วก็คุณยายก็แอบเอาไปปล่อย นะครับจนเป็นข่าวคราวนะครับ สื่อโซเชียลว่าไอ้เจ้าพิทบูลตัวเนี้ยนะครับไปกัดวัวชาวบ้านตายถึง2ตัวนะครับก็ทำให้เกิดกระแสดราม่านะครับทั้งสังคมและก็สื่อโซเชียลต่างๆนะครับนะขณะที่ไอ้เจ้าตัวนี้เองที่ถูกปล่อยก็ได้ไปอาศัยอยู่กับชาวบ้านนะครับแล้วก็วัด นะครับก็ทำให้คุณยายเองเนี่ยนะครับก็ ถูกกระแสสังคมวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็หลายคนก็จะมาขอหมาเนี่ยสุนัขตัวเนี้ยไปฆ่านะครับขณะที่ตายายเองเนี่ยนะครับก็บอกว่ามันจริงๆแล้วมันไม่ได้ดุร้ายถึงขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ว่ากัดวัวนี่กัดจริงๆนะครับวัวแต่วัวไม่ตายนะครับตายายเองก็ได้นำวัวเนี่ยนะครับไปแลกกันแล้วก็พร้อมกับ เพิ่มเงินให้กับเจ้าของวัวที่เจ้าพิทบูลกัดไปนะครับเพราะฉะนั้นคำที่บอกว่าพิทบูลตัวนี้กัดวัวตายถึง2ตัวไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด
มากับหลวงพ่อหลวงพ่อมาบิณฑบาตยามเช้าวัดป่านะคะแต่ที่นี่เพิ่นจะ
นะครับติดตามเรื่องราวครับ
ยืนรอพระอีกองค์หนึ่งมาที่นี่ มันหนูก็ไล่มันก็บ่ไปบัดนี้หนูก็เลยไปซื้อของคิดว่ามันไปแล้วแต่กลับมาก็ยังเห็นอยู่บัดนี้หนูก็บ่หาไล่มันตัวใหญ่ก็เลยหนูก็
อืม
เลยให้ไปเจออะก็เจอนอนเหมือนเป็นบ้านตัวเองเลย
อืม โอ้ก็
ค่ะเห็นเราก็คาบใบไม้คาบอิหยังมาให้เราเบิ่งจั่งซี้แหมค่ะ
อืม
คาบไม้คาบใบไม้มาให้เราแต่ว่าบ่มีว่าสิ แบบดุร้ายใส่เราจั่งซี้บ่มีค่ะแต่ว่าพอรู้ว่ากัดงัวก็บ่อยากเลี้ยงเนาะ
เป็นภาพที่คุณสุกัญญาหานยิ่งนะครับถ่ายภาพไว้นะครับขณะที่พิทบูลตัวนี้ได้มาขออาศัยนะครับพักพิงในบ้านของเธอนะครับเป็นเวลา2คืนนะครับก่อนที่เธอจะนำไปปล่อยป่า
ใส่เนี่ยตัวนี้
ตัวนี้เขาหลานเอามาแต่นครปฐม
โอ้ได้มา
ซื้อมาตั้งแต่
จากปีเหรอ
น้อยๆ5-6 ปีแล้ว
อืม
ไว้มันสิ3 ปีจังไดหมา3 ปีมันเสื่องอยู่ดิ
อันนี้มีลูกแล้วบ่มีลูกเคยมีลูกแล้วบ่นี่
มันอยู่ 5 ปี มีลูกสองซ้ำแรกนี่ลูกมันนี่
อืม โอ้นี่บ่
ลูกผสม
อันนี้ซื้อจังไหนตัวนี้
อาตูบ
ตูบ อันนั้นเด้
อากูเกิล
Google
มันกัดงัวเขาแล้วก็ยายก็เลยเอาไปปล่อยว่าสิให้เขาเอาไปเลี้ยง มันสิไปอยู่นำไผก็ให้เขาเอาไปบ่อยากให้เขาฆ่ามันฮู้มันดี เฮ็ดจั่งซี้ตั่ว
ชวนแม่นบ่
แม่น
อืม
<laughs>
ก็เลยคิดว่าไปปล่อย
ไปปล่อยว่ามันสิไปบ่อนใดไปอยู่นำไผ
อืม
ก็ให้มันไปอยู่ก็เลยว่าจั่งซี้ก็เลยบ่รู้เนาะบ่รู้ว่ามันสิอันนี้ ไปบักอย่างไกลว่าแต่มันสิบ่โง่มาฮอด
อืม
ก็เลยเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตลงไป เห็นมันกัดเป็นก็ใจหายเนาะเทิงได้เสียเงินเทิงได้เสียงัวก็เลย ใจหายโอ๊ยบ่เลี้ยงดอกเอาไปปล่อยก่อนนะก็เลยว่า
ครั้งแรกเลยแหละ
หรือลักไปเลย
<laughs> บ่
บ่ได้คุยกัน
บ่ได้คุยกัน
แล้ว <laughs> บ่แล้ว
แล้วผู้หนึ่งไปอยู่ในงัวอยู่ทงอยู่ทา
พอใหญ่มาบ่เห็นหมาคิดจั่งใดแหน่ตอนมาบ่เห็นหมา
ว้าย จมแล้วก็เว้าแล้วมันก็คน มันใจหายเนาะว่าเมื่อยๆก็นำคนงัวก็บ่แม่นว่า ลัดออกจากเขาจากน้ำเขาทางนี้ก็พวกได้เกี่ยวได้นี่เขา
อืม
อาเติงนี่เขาเอาบ่อยเติงบ้านไผเฮานี่ล่ะ
กับคนกับหยังบ่เห็นมันกัดจักเทื่อมีแต่คาบใบไม้ไปหา
กับคนมันก็บ่ได้กัดบ่เคยกัดบ่ได้กัดคันกัดก็มีแต่สิทำขวัญให้เขาแต่แม่มันอยู่พุ่นมันกัด
ไผมาก็คาบ
สิคาบไปให้
อืม
ใบไม้ไปหาจั่งซี้มีแต่คาบใบไม้ไปหา
คาบ คาบใบไม้คาบของ
แล้วบัดนี้ก็เอิ้นข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็หลบออกบัด เอิ้นข้าวเหนียวก็หลบ
คาบไปหางหมอบหัวหมอบหาง
คือช่วงที่หายไปเนี่ยเงาะก็คือคิดว่าจะต้องหาหม้องพึ่งพิงแม่นบ่
แม่
เออก็ยังสั่นละ
สัญลักษณ์เขาก็คือคาบใบไม้ไปให้เพื่อสิแสดงความเป็นมิตร
ก็คิดว่า
หางก็สั่น
เออ
เพราะว่า เตลิดเปิดเปิงไป
ก็ของเว้า
ตอนยายเอาไปเนี่ยเอาไปจั่งใดใส่รถไปหรือ
ของเว้าบ่ถูกใส่รถไป
ใส่รถหยัง
รถปิกอัป
โอ้ รถปิกอัพไปเลย
แม่น
ผู้ใดเป็นคนขับ
<laughs> บ้านแต้พู้น
อืม
รถเพิ่นจ้างเพิ่นไป
ไปลงในป่าเลยบ่
ในหนทางถนนเลยหม้องขยะแหมบ้านละเวียงแหม
อืมบัดนี้มันบ่แล่นตามรถติ
บ่มันก็ยืนแท้แลอยู่บัดนี้ก็แนมหันหลังแนมมันก็ยืนแผ่แว่ยืนแนมแนมนำก้นแผ่แว่มันก็บ่แล่นบ่หยังดอกยืนอยู่นั่นล่ะ
มันสิรู้ว่ามันผิด
จักเดะ
คิดว่าสิแกล้งมันมื้อสองมื้อบัดใดแท้ โอ้ยเงาะไปบ่เป็น
มันก็ยืนแนมแท้แลอยู่
กลับมาจนได้ยังว่ายอมพัน
โอ๊ยว่า
ได้ดีแล้วว่ะ
มาบ่ถูกดอกเนาะว่าซั้นดอก
บักอาเดียวตาเดียว บัดสี่เหลี่ยม โอ้ยให้ผมเป็นหยังลุงผมจะเอาไปสำแหละ ว่าแล้วมึงจะเอาไปขาไปแกล้งก็มึงขาบ่ได้ ก็ยังว่า เฮ็ดจังไดก็เฮ็ดมันบ่ได้ก็ไผก็สิฆ่า
ไผก็แต่สิมาเอาไปฆ่าบ่ให้ฆ่าดอก
เห็นมันอ้วนเห็นมันตันแล้วมึงสิฆ่าจังได๋
ก็เลยว่าสิเอาไปปล่อยให้เขาเอาไปเลี้ยงให้ผู้อื่นมันไปอยู่กับคนอื่นก็เลยว่าจั่งซี้
เออสาธุ
สาธุเด้องัวกกหมาผู้ขาบ่ได้ไปกัดหมา
บ่ได้กัดงัวตายดอกว่าซั่น
กัดงัวตายคือ เป็นข่าวดอก
ที่เขาว่าเป็นข่าวว่ามันบ่แม่น
เออที่ผู้ขาเอาหมาไปปล่อยตากับยายเอาโอติยายเอาหมาไปปล่อยก็หูเฒ่าบ่ถึงการ
งัวก็ยังเป็นงัวอยู่นี่เอาแต่ว่า
ก็เลยเอาไปปล่อย <laughs> เว้า
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ตัวนี้คือวัวนะครับที่ถูกเจ้าพิษบูลหรือเจ้าข้าวเหนียวกัดนะครับที่บริเวณปากนะครับใบหน้าแล้วก็ที่ขานะครับซึ่งก็ทั้งสองฝ่ายนะครับก็ได้มีการแลกวัวกันนะครับและคุณตาบุญมีก็นะครับให้เงินนะครับกับเจ้าของวัวตัวนี้ไปอีก 10,000 บาทนะครับซึ่งไม่ได้กัดวัวตาย ถึง2ตัวตามที่เป็นข่าวคราวแล้วก็นำมาซึ่งกระแสโซเชียลที่ทำให้คุณตาคุณยายต้องซีเรียสนะครับว่าปกป้องสุนัขนะครับนะซึ่งเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงตามที่ข่าวได้เสนอไปแต่อย่างใดนะครับ
พี่น้องทุก คนก็จะว่า มันบ่ได้ไปเจตนาว่าหมานี่มันไปกัดงัวตายมันบ่ได้ตายดอกงัวนั่น แต่มันเป็นบาดเป็นแผลก็เลยเอางัวนั่นคืนให้เขาเปลี่ยนกัน แลกเปลี่ยน เขาก็ว่า ให้พ่อใหญ่ แทนงัวก็แทนเขา
ขณะที่เจ้าพิปูนเองนะครับดูสิครับว่านอนนิ่งแน่นิ่งเลยนะครับนะไม่ เรียกว่าไม่ร่าเริงนะครับดูทำหน้าทำตาเราห้อยเลยนะครับเหมือนจะรู้ว่าตนเองเนี่ยทำผิดไปแล้วนะครับที่เจ้าของนำไปปล่อยป่านะครับรู้สึกว่าจะสำนึกมากนะครับตาเราห้อยเลยนะครับนะก็เหมือนกับจะรู้ความนะครับสุนัขนี้เป็นสุนัขแสนรู้มากๆเลยครับท่านผู้ชมครับ
ไปนอนนะก็ลง ข่าวไม่ค่อยๆเนาะ
เว้าเฮาก็แนมมาเว้าเฮาก็แนมนอนแนมอยู่จังซี่เฮาซึมเหาะสิเมื่อยเฮา
แต่ว่ามึงเงืดเวียนเงืดกำนะ
มันหมามาเอง
หมานี่มันมาเองนี่บ่แม่นว่ามามีคนจับมาส่ง มาหอดเฮียนหอดซ่านตาก็ดีใจ อีกโลกชื่นใจน้ำมัน นั่งห้องไห้คิดน้ำมัน พอได้เลี้ยงได้เกลือมันแล้วมันไปอยู่ตั้งไหนบ่เห็นเอื่นหาสิก็บ่เห็น นี่ก็นั่งอยู่กับเจ้า
ตอนนี้ดูพฤติกรรมนะครับเจ้าข้าวเหนียวนะครับมาอยู่บ้าน2วันแล้วก็ยังไม่หายเศร้าซึมนะครับคงจะรู้ตัวนะครับว่าผิดนะครับนะก็ยังไม่สดใสเท่าไหร่นะครับคุณตาบุญมีเลี้ยงสุนัขนะครับอยู่ที่นี่มี3ตัวคือเจ้าข้าวเหนียวนะครับตัวนี้นะครับซึ่งมีนิสัยที่ชอบคาบใบไม้นะครับตาบุญมีให้คาบใบไม้นะครับวันนี้จะทำไหม ไม่ทำนะครับไม่ได้สนใจอะไรเลยนะครับ แล้วก็สุนัขอีกตัวหนึ่งเป็นลูกของเจ้าข้าวเหนียวนะครับนี่นะครับชื่อว่าเจ้าตูบครับส่วนสีขาวตัว ที่ยืนอยู่เนี่ย ชื่อเจ้า Google นะครับ เจ้าข้าวเหนียวปกติแล้วร่าเริงนะครับคาบใบไม้นะครับพวกผู้คนนะครับวันนี้ยังไม่หายเศร้าซึมนะครับขณะที่เจ้า Google เองนะครับก็คาบใบไม้มาแทนนะครับนี่นะครับจะเอาใบไม้มาให้ผมจนได้นะครับขณะที่ คุณตาเองก็พยายามจะแยกใบไม้นะครับ จากเจ้า Google นะครับจะให้เจ้าข้าวเหนียวเล่นด้วยนะครับเจ้าข้าวเหนียวทำ Google ก็ไม่ยอมนะครับส่วนเจ้าตูบเป็นลูกของข้าวเหนียวนะครับก็ไม่ยอมเช่นเดียวกันก็ยังสนุกสนานน่าเริงนะครับขณะที่เจ้าข้าวเหนียวนะครับโอ้ยอ้อนอย่างเดียวนะครับรู้สึกสำนึกผิดนะครับจะให้คาบอะไรยังไงก็คงไม่เอาแล้วนะครับ ผมผิดไปแล้วผมผิดไปแล้วนะครับต้องทำใจอีกหลายวันนะครับ ก็อยากฝากเรื่องราวเหล่านี้นะครับเป็นชีวิตของสุนัขนะครับผู้น่าสงสารถ้าท่านดูเบื้องหลังแล้วรู้เรื่องราวที่มาที่ไปแล้วนะครับนะไม่ได้กัดเอาวัวตายไปตามที่เป็นข่าวนะครับ ชีวิตคุณตาคุณยายแล้วก็เจ้าข้าวเหนียวนะครับสุนัขพันธุ์พิทบูลตัวนี้นะครับทุกวันนี้ก็เหมือนกับว่าถูกกระแสสังคมวิพากษ์หนักเลยนะครับก็อยากฝากถึงนะครับสื่อต่างๆนะครับท่านผู้ชมนะครับได้โปรดเข้าใจนะครับว่าสุนัข พิทบูลตัวนี้ไม่ได้ฆ่าวัวตายตามที่เป็นข่าวอย่างใดนะครับ สำหรับวันนี้รายการคนส่องไพรกับผมพีรชัยวงศ์เลิศนะครับก็ขอพบกับท่านเพียงเท่านี้นะครับพบกับเรื่องราวดีๆใหม่นะครับในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ